الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักครับ ในฐานะที่เราเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราอยู่ในโลกดุนยานี้เราจะต้องมีคำว่าอัตตักวามีคำว่ายำเกรง เรานั้นจะต้องเป็นบ่าวที่มีความตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ต่อหน้าผู้คนไม่ว่าเรานั้นจะอยู่เพียงแค่ลำพังคนเดียวไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ในสถานที่ว่ามีแต่มุสลิมจำนวนมากมายมีแต่ผู้ที่สนใจศาสนามากมายหรือไปอยู่ในสังคมที่ไม่มีใครหรือว่าไม่สนใจเรื่องของศาสนาแต่ผู้ศรัทธาของเราไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรไหนไม่ว่าจะอยู่ในที่ไหนไม่ว่าจะอยู่ชุมชนไหนไม่ว่าจะอยู่ในสถาบันไหนความเป็นมุสลิมของเรานั้นจะต้องแสดงออกมาให้เห็นว่าเรานั้นคือบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคืออิบาดุรเราะห์มาน นั่นคือบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสูงส่งผู้ทรงเกรียงไกรผู้ทรงเมตตาพี่น้องครับแต่ว่าในสังคมปัจจุบันเราจะเห็นว่านอกจากบรรดาผู้ศรัทธาที่แท้จริงที่ศรัทธาพร้อมกับอามัลอิบาดะห์ที่ดีที่ศรัทธาพร้อมกับมีคำว่าอัตตักวามีคำว่ายำเกรงอยู่ในหัวใจของพวกเขานั้นมีน้อยลงเรื่อยๆครับพี่น้องเราจะเห็นสังคมในปัจจุบันนั้นคนที่เป็นมุสลิมแต่ว่าเขานั้นทำมะซียะห์ทำการฝ่าฝืนอย่างมากมายคนที่เป็นมุสลิมนั้นแต่ในการกระทำในการปฏิบัติของเขานั้นสวนทางกับการเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาพร้อมที่จะทำความชั่วในทุกๆรูปทุกรูปแบบซึ่งพี่น้องครับหน้าที่ของเราที่เราจะต้องมาอยู่ในโลกดุนยาพี่น้องก็คงจะทราบกันดีว่าต้องเป็นบ่าวที่ดีและการเป็นบ่าวที่ดีนั้นมันไม่ได้ใช้เวลายาวนานอะไรเลยเรามีชีวิตกันอยู่แค่ไหนครับพี่น้องครับเราเกิดมาไม่ทันอะไรเดี๋ยวก็เป็นวัยรุ่นพอเป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นวัยผู้ใหญ่โตขึ้นมาอายุสูงอายุมากขึ้นมากขึ้นเดี๋ยวเราก็แก่เฒ่าชรากันแล้วพี่น้องครับเวลามันก็หมุนมันก็ผัดมันก็เปลี่ยนไปแบบนี้เรื่อยๆวนไปเรื่อยๆจากรุ่นสู่รุ่นเราก็เป็นเพียงแค่คนจำนวน จากเป็นหมื่นล้านคนจากอดีตจนถึงปัจจุบันเป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งที่ว่าวันหนึ่งเราก็จะต้องตายไปพี่น้องครับแต่เราจะตายในสภาพไหนล่ะเหมือนกับคนส่วนใหญ่ที่ตายในสภาพที่เป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเราจะเป็นคนส่วนน้อยที่รอดพ้นจากการล่อลวงของชัยฏอนรอดพ้นจากการถูกลงโทษในโลกหน้าของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ มีบุคคลอยู่บางประเภทที่อยากจะพูดกับพี่น้องซึ่งเป็นบุคคลที่ปรากฏอย่างชัดเจนในสังคมปัจจุบันมีอย่างมากมาย แต่เป็นบุคคลที่ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเป็นคนที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่มองเขาเลย สามประเภทที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่มองเขาในวันกิยามะห์และในหะดีษบทเดียวกันอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวถึง บุคคลอีกสามประเภทที่ว่าจะไม่ได้เข้าสวรรค์ พูดง่ายๆก็คือสามประเภทอัลเลาะห์ไม่ทรงมองกับเขาไม่มองเขาในวันกิยามะห์และอีกสามประเภทที่จะไม่ได้เข้าสวรรค์ก็คือ3บวก3ก็คือเป็น6ประเภทด้วยกัน6ประเภทนี้ในปัจจุบันมีเยอะมากครับพี่น้องครับมีอยู่ดาดเดือนเต็มไปหมดในทุกที่ทุกทางจากบ่าวคนที่อ้างตัวว่าเป็นมุสลิมหรือคนที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมเราจะต้องระวังบุคคล6ประเภทนี้ให้ดี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงบุคคล6ประเภทนี้อย่างไรบ้างครับมาดูในหะดีษ ซึ่งเป็นหะดีษรายงานโดยท่านอิหม่ามนาซาอีเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าซะลาซะตุนลายันซุรุลลอฮุอัซซะวะญัลละอิลัยฮิมยอมัลกิยามะห์ มีบุคคลอยู่สามประเภทด้วยกันที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่มองเขาเลยในวันกิยามะห์ คำว่าไม่มองหมายความว่าอัลลอฮฺจะไม่มองเขาด้วยกับความเมตตาจะไม่มองเขาด้วยกับความกรุณาจะไม่มองเขากับด้วยกับการว่าผ่อนปลนอภัยให้แก่เขาแต่ไม่มองการไม่มองในตรงนี้หมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่สนใจเขาและจะไม่อภัยให้แก่เขาและถามว่าคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มองเขาเขาจะไปไหน เราเป็นคนกลุ่มนี้ไม่ได้เด็ดขาดครับพี่น้องครับคนที่ในวันกิยามะห์ที่ทุ่งมัชชัดนั้นเราต้องการจะรอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันที่มีแต่ความวุ่นวายโกลาหลเต็มไปหมดมีแต่คนที่โดนลงโทษที่ทุ่งมัชชัดและก็คนบางคนที่ว่าโดนลงโทษหนักเราเห็นตั้งแต่ตอนนั้นก่อนตกนรก ที่ทุ่งมัชชัดก็มีหลายคนบางคนก็ หัวเดินแทนเท้าบางคนก็ดูโดนงูฉกอยู่ตลอดเวลาที่ตัวบางคนก็แบกของที่ไปโกงเข้ามาบางคนก็โดนเป็นคนตาบอดไม่มองอะไรไม่เห็นพี่น้องครับ แค่ที่ทุ่งมาชัดที่ฟื้นมาก็โดนลงโทษกันแล้วแต่นั่นยังไม่เท่ากับคนที่อัลลอฮ์ไม่มองด้วย บวกเข้าไปอีกอันนั้นหนักเลยมีใครบ้างครับประเภทแรกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลอากูลิวาลิดัย อันนี้ข้อแรกเลยครับสำคัญและน่ากลัวที่สุดคือบุคคลที่อกตัญญูต่อพ่อแม่ของเขา บุคคลที่อกตัญญูต่อพ่อแม่ของเขาพี่น้องครับ พ่อแม่นั้นคือผู้ที่มีบุญคุณมากที่สุดครับในโลกดุนยานี้กับพวกเรา จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนครับก็มีพ่อแม่แหละครับที่ว่าดูแลเรามาตั้งแต่เล็กแต่น้อยดูแลเราแม่เราอุ้มท้องเรามา9 เดือนอาจจะมากกว่านั้นอาจจะน้อยกว่านั้นเลี้ยงดูเราอดตาหลับขับตานอนตอนกลางคืนป้อนนมหาอาหารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับจนกว่าเรากว่าจะโตมากว่าจะเรียนรู้ เรียนโรงเรียนกว่าจะจบพี่น้องอายุเท่าไหร่จบมหาลัย พ่อแม่ครับดูแลหมดแต่ยังไม่จบแค่นั้นเราแต่งงานก็ยังดูแลแล้วก็มาดูแลหลานเราอีกลูกเรามีปุ๊บเนี่ยพ่อแม่ก็ดูแลหลานอีก ดูแลส่งเสียอีกครับบางครอบครัวก็ช่วยเลี้ยงดูกันไปจน ลูกหลานหลานโตไปแล้วครับอันนี้เป็นเรื่องจริงครับพี่น้องครับแต่เราจะพบว่าเด็กปัจจุบันนั้นให้ความสำคัญกับพ่อแม่น้อยมาก อุลามะได้อธิบายว่าการอกตัญญูต่อพ่อแม่นั้นมีมากมายเลยครับ การด่าพ่อแม่ถือเป็นความอกตัญญูนะฮะ การตีพ่อแม่นี่ไม่ต้องพูดถึงปัจจุบันเนี่ยพูดกับพ่อกับแม่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกในกุรอานบอกว่าวะลาตะกุลละมาอุฟ อย่าพูดแม้แต่คำว่าอุฟอุฟในภาษาอาหรับคือคำพูดที่แสดงถึงความแบบเบื่อหน่าย หรือไม่พอใจ เบื่อหน่ายหรือไม่พอใจเช่นอะไรในภาษาไทยก็เหมือนกับคนไทยที่แบบเฮ้อ พ่อแม่สั่งเอาลูกไปล้างจานให้หน่อยเฮ้อ ลูกไปตากผ้าให้หน่อยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ทำ นี่แหละครับนี่คือคำว่าอุฟ คือการปฏิเสธพ่อแม่เป็นบาปใหญ่นะไม่ใช่บาปเล็กนะบาปใหญ่บาปใหญ่ก็คือว่าถ้าตายในสภาพนั้นไม่เตาบัตนะลงนรกโดนลงโทษ เด็กปัจจุบันอย่าว่าแต่อุฟเลยครับ พ่อแม่พูดเนี่ยด่าเถียงไม่สนใจ อุลามะอธิบายว่าการฝ่าฝืนพ่อแม่ก็เป็นบาปครับพ่อแม่สั่งอะไรนะถือว่าเป็นที่สิ้นสุดเราต้องทำตามหมดครับ พ่อแม่บอกว่าลูกช่วยไปตักข้าวให้หน่อยแล้วก็ต้องตักครับพ่อแม่บอกว่า ไปทำอะไรไปงานบ้านไปซื้อของไปอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ใช่เป็นของที่เป็นบาปนะ สั่งให้ไปซื้อเหล้าเมายาไปซื้อลอตเตอรี่นะไม่ต้องไป แต่ถ้าสั่งในเรื่องที่เป็นความดีหรือเรื่องฮาลาลเนี่ย เราต้องทำครับทุกอย่าง ทุกอย่างจะมาอ้างว่าโน่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นยกเว้นถ้าติดภารกิจจริงๆได้ พ่อครับแม่ครับ ติดนี่อยู่เดี๋ยว5 นาทีอันนี้ได้ครับ ต้องพูดดีๆคืนกับพ่อไม่ใช่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไปทำเองทำไมไม่ไปใช้คนนั้นทำไมไม่ไปใช้คนนี้ทำไมไม่ไปใช้คนนู้นนี่คือการฝ่าฝืนต่อพ่อแม่ทั้งนั้นครับเป็นบาปแล้วอุลามะก็บอกว่าการที่ ไม่ให้สิทธิของพ่อแม่ตามที่ควรจะให้ พ่อแม่มีสิทธิเหนือเราครับมีสิทธิเหนือเราเราต้องปฏิบัติดีต่อพ่อแม่ พ่อแม่เห็นพ่อแม่ทำงานเหนื่อยๆลูกต้องไปช่วยครับ เห็นพ่อแม่ทำงานหนักๆลูกต้องไปช่วยถ้าช่วยได้ครับนี่คือธรรมชาติและถ้าพ่อแม่แก่ชราเราต้องเลี้ยงดูท่าน ต้องหาอาหารให้ท่านไม่ใช่ว่าลูกไม่ใช่ว่าพ่อไปอยู่ ที่คนชราเขาอยู่แล้วกัน ไปที่พักบ้านพักคนชราไปอยู่ตรงนั้นแล้วกันไม่ใช่ครับ ยิ่งเด็กปัจจุบันในเรื่องพ่อแม่นี่บอกว่าไม่ได้มีบุญคุณอะไรหรอก แค่เกิดมานี่ก็เพราะว่าอยากจะตามอารมณ์ฮาวานัฟซูพ่อกับแม่แค่นั้นแหละครับใช่เหรอครับตามอารมณ์เหรอถ้าตามอารมณ์จริงๆก็ตอนตั้งท้องก็ไปทำแท้งให้หมดครับไม่ต้องเลี้ยง พอเกิดออกมาก็ไปทิ้งถังขยะครับไม่ต้องเลี้ยงทำไมต้องรับผิดชอบล่ะ ก็ในเมื่อลูกโตมาก็ไม่สนใจพ่อแม่เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็จัดการตั้งแต่ตอนเด็กเลยดิ มันก็เลยกลายเป็นสังคมก็เละเทะไปหมดครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้น ศาสนาอื่นหรือแนวความคิดอื่นเขาจะว่าไงไม่รู้ครับ ไม่สนใจเราสนใจว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งเราเรื่องพ่อกับแม่ของเราให้ดีบางคนงอนพ่อแม่โกรธพ่อแม่ไม่คุยกับพ่อแม่ครับนี่บาปใหญ่นะฮะ เราไม่ในฐานะลูกนะไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่คุยกับพ่อแม่พ่อแม่คุยปุ๊บหันไปงอน พ่อแม่พูดหน่อยวันนั้นนี่งอนนะไม่คุยกับพ่อแม่3 วัน 4 วันนี้ลูกชั่วครับ ลูกเลวและลูกประเภทนี้แหละนะครับพอแต่งงานปุ๊บเนี่ยได้สามีสามีเตะเช้าเตะเย็นนะฮะไม่มีงอนสามีฮะ ทนได้แต่พ่อแม่ว่าแค่นิดๆหน่อยๆแล้วงอน ไม่เอาแล้วไม่คุยกับพ่อกับแม่มันละ คนพวกนี้เนี่ยจะทนกับเพื่อนมันได้ทนกับคนอื่นได้หมดแล้วฮะทนกับสามีทนกับภรรยาตัวเองทนได้หมดแต่ทนกับพ่อแม่ไม่ได้ นี่คือหน้าอัปยศครับมุสลิมเราจะไม่เป็นแบบนี้พี่น้องครับถ้าเราทำอะไรไม่ได้หรือไม่สะดวกพูดดีๆครับ พ่อครับแม่ครับพอดีติดนั่นอยู่ติดนี่อยู่ขอทำนี่ก่อนแล้วกันพอดีวันนี้ไม่ว่างเลยพ่อแม่ เดี๋ยวทำให้วันหลังอะไรก็ว่าไป ต้องพูดให้มันดีงามครับพี่น้องครับแต่ถ้าเป็นเรื่องฝ่าฝืนอันนี้เราก็ต้องอธิบายว่ามันไม่ถูกต้องนี่คือสิ่งที่ควรจะทำครับพี่น้องครับประเภทแรกบอกไปแล้วนะฮะที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่มองในวันกิยามะฮ์ก็คือใครฮะคือคนที่อกตัญญูต่อพ่อแม่ สองผู้ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่มองในวันกิยามะฮ์ก็คืออัลมารอะห์มุตะรัจญิละห์ผู้หญิงที่ทำตัวเหมือนผู้ชาย ปัจจุบันเยอะแยะเต็มไปหมดครับไม่ต้องพูดเลยฮะ เกย์ตุ๊ดทอมดี้ LGBTQ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมด คนไม่ใช่มุสลิมก็แล้วแต่ครับ จะทำตัวอะไรก็แล้วแต่จะทำลายธรรมชาติจะทำศีลธรรมให้มันพินาศวอดวายก็แล้วแต่แต่มุสลิมเราทำไม่ได้ครับพวกเกย์พวกตุ๊ด LGBTQ มุสลิมเราไม่มีครับเป็นบาปใหญ่ครับอัลเลาะห์ไม่มองนะวันกิยามะฮ์นะพี่น้อง อัลเลาะห์จะไม่มองนะครับในหะดีษนี้ก็คือว่าผู้หญิงทำตัวเหมือนผู้ชาย ยังไม่ถึงขั้นเป็น LGBTQ นะไม่ได้เป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นดี้นะ แค่ทำตัวเหมือนผู้ชายก็คือทำเป็นเสียงใหญ่ทำเป็นทำนู่นนี่นั่นคือพยายามเลียนแบบลักษณะของผู้ชาย พยายามเลียนแบบทำให้เหมือนผู้ชายแต่ไม่ได้เป็นผู้ชายก็ยังเป็นผู้หญิงอันนี้อัลลอฮ์ไม่มองเลย แล้วนับภาษาอะไรกับพวก LGBTQ ในวันเกียรติครับ ประเทศไทยก็ประหลาดนะฮะ สังคมประเทศไทยนี่ก็นะ ผ่านกฎหมาย ทันสมัยดี LGBTQ แต่ไปดูทั่วโลกดิครับ ไม่มีประเทศไหนผ่านกฎหมายนี่ไปดูสิฮะ มีไม่ถึง5ประเทศมั้ง อเมริกาตอนนี้ก็ยกเลิกแล้วไม่กฎนั่นกฎนี่กฎนู่นมีไม่กี่รัฐหรอกที่เขาอนุญาตกลายเป็นแบบว่าจะนำความไฮโซ เลยตอนนี้ก็โซเลยครับ สถิติ HIV ที่ภูเก็ตเฉพาะภูเก็ตตอนนี้ เขาบอกเฉพาะเพิ่มมาตอนนี้เป็น 6,000 กว่าคนแล้ว 7,000 กว่าคนเด็กวัยรุ่น เกิดจากอะไรนะครับก็พวก LGBTQ เนี่ยแหละ ผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ได้อันนี้ก็หนัก เสือใบสองซิมได้หมดวันนี้ฉันชอบผู้ชายก็ไปนอนกับผู้ชายวันก็ไปผู้หญิง พวกนี้มันวิปริตครับตามหลักการศาสนา เราเป็นแบบนั้นไม่ได้ใครจะทำช่างมัน แต่เราเป็นไม่ได้ถ้าเราเป็นในวันกิยามะฮ์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะไม่มองเราครับ เพราะนั้นเราห่างไกลจากสิ่งนี้อันที่สามครับที่ว่าท่านนบีเตือนว่าเราจะไม่มองในวันกิยามะฮ์ก็คือว่าอัดดายุส ดายุสเนี่ยหมายถึงว่าคนที่ปล่อยให้ครอบครัวเละเทะแหลกเหลวไม่สนใจ ปล่อยไป ในครอบครัวเนี่ยนะภรรยาฉันนะจะไม่คุมฮิญาบจะแต่งตัวรัดรูป ออกไปก็ลักษณะเหมือนใส่เสื้อผ้าแต่ก็เห็นสวดทรงข้างในหมด ฉันก็ไม่สนใจไม่เตือนช่างมัน เรื่องของมันภรรยาใส่น้ำหอมออกไปล่อหมดทั้งวัวลิงกระทิงสิงกระทิงแรด เดินไปหันมามองหมดฉันก็ไม่สน ลูกชายจะ พาผู้หญิงเข้ามาในบ้านมาเที่ยวในบ้านไม่ได้นิกาไม่ได้อะไรกันจะมีอะไรกันฉันก็ไม่สนจะคบแฟนแล้วไปเที่ยวกันหายไปเป็นคืนๆฉันก็ไม่สนไอ้ลูกสาวฉันจะทำอะไรจีบคนนั้นจีบคนนี้ฉันก็ไม่สนลูกสาวไม่สนใจศาสนาไม่อะไรฉันก็ไม่สนนั่นคือไดยุส ปล่อยให้สังคมในบ้านจะเป็นอะไรฉันก็ไม่สน นั่นคือไดยุสครับ อุลามะอธิบายว่าไดยุสก็คือคนที่ไม่หึงหวงใดๆกับภรรยาตัวเอง ภรรยาจะเป็นอะไรก็ช่าง ใครจะมาจีบก็ช่าง บางคนนี่เลวถึงขนาดว่าภรรยาประกอบอาชีพเป็นหญิงบริการก็ปล่อยไปส่งขับรถไปส่ง วันนี้มีแขกผู้ชายคนนั้นเอาแขกคนนี้มีนี่คือสังคมครับปัจจุบันมันเป็นอย่างนั้น นั่นคือพวกไดยุสคนที่ไม่ สนใจไม่ยี่ระกับความชั่วใดๆที่เกิดขึ้นในบ้านของตัวเองอย่าเป็นแบบนั้นครับพี่น้องเป็นพ่อจะต้องไม่ปล่อยให้ลูกทำความชั่วแล้วก็ทำไปเลยช่างมัน ลูกไม่ละหมาดช่างมันลูกทำอะไร ที่มะซียัตฝ่าฝืนศาสนาช่างมัน และยิ่งชั่วกว่านั้นพวกไดยุสก็คือว่าเอาความชั่วเข้ามาในบ้าน ในบ้านอยู่ดีๆก็ไปเอาความชั่วเข้ามา ไปซื้อลอตเตอรี่เข้ามาในบ้าน ไปชวนเล่นการพนันเข้ามาในบ้าน ไปซื้อเพลงซื้อนั่นซื้อนี่เข้ามาในบ้าน เอาของมะซียัตเข้ามาในบ้านแล้วก็ชวนกันหมดทั้งสามีทั้งภรรยาทั้งอะไร นี่คือไดยุสครับพี่น้องครับที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่มองในวันกิยามะห์เราต้องไม่เป็นครับพี่น้องครับ เราพยายามเตือนลูกหลานของเราพยายามเตือนภรรยาพยายามบอกสามีของเราในบ้านทุกคนในบ้านนั้นมีหน้าที่ในการคอย ช่วยเหลือค้ำจุนกันในความดีครับอะไรที่ไม่ดีต้องเตือน ไม่ใช่ช่างมัน โดยเฉพาะปัจจุบันภรรยาบอกช่างมันสามีจะกินเหล้าเมายาถึงเวลาวันหยุดก็ไปนั่งกงเหล้ากับเพื่อน ไม่มีความเป็นมุสลิมอยู่ในตัวถึงเวลาสามีกงเหล้า ภรรยาไปซื้อหวย ภรรยาไปเล่นไพ่ ช่างมัน ลูกๆไปเที่ยวกับผู้ชายไปเที่ยวกับผู้หญิงช่างมันนั่นแหละครับบ้านแห่งสังคมไดยุส วันกิยามะฮ์อัลลอฮ์จะไม่มองหน้าคนประเภทนี้อย่าเป็นประเภทนี้ครับสามกลุ่มนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มองหน้าเขาในวันกิยามะฮ์อีกสามกลุ่มในหะดีษบอกว่าวะซะลาซะตุลลายะดคุลูนันญันนะห์อีกสามกลุ่มที่ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น บอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าจะไม่ได้เข้าสวรรค์ คือสามกลุ่มแรกเราไม่มองก็ไม่เข้าสวรรค์แหละแต่สามกลุ่มนี้คือไม่เข้าสวรรค์ก็คือหนักเหมือนกันนั่นแหละ หมายความว่าไม่ได้เข้าสวรรค์ตรงนี้ก็คือว่าอยู่ในนรกอย่างยาวนาน ไม่ได้เข้าง่ายๆครับ ลงนรกไปก่อนลงแล้วลงอีกลงแล้วลงอีกรอแล้วรออีกอยู่ในนรกไปเลยครับนานๆเลย ไม่ได้เข้าง่ายๆสามกลุ่มนี้มีใครหมายว่าถ้าเขาไม่ตกศาสนานะ ถ้ายังไม่ตกศาสนาหรือบอกว่าของต้องห้ามเป็นของฮาลาลทำได้ อันนี้เขาเรียกอิสตะฮัลละก็คือทำของฮารอมให้เป็นของฮาลาลอันนี้อาจจะตกศาสนา เช่นบอกว่าเหล้า กินได้ ไม่บาปอย่างเงี้ยอันนี้คือเปลี่ยนของฮาลาลของ เปลี่ยนของฮารอมของต้องห้ามเป็นของฮาลาล อันนี้ประเภทนี้อิสตะฮัลละพวกนี้อาจจะตกศาสนา แต่ถ้ากินเหล้าแล้วก็บอกมันบาปนะ แต่ฮาวานัฟซูอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าสามกลุ่มนี้ที่ไม่ได้เข้าสวรรค์มีใครบ้าง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอันแรกก็คืออัลอากูลิวาลิดัยคนที่อกตัญญูต่อพ่อแม่ แสดงว่าซ้ำกับอันแรก ซ้ำกับอันแรกคนที่อกตัญญูต่อพ่อแม่แสดงว่าคนอกตัญญูต่อพ่อแม่นั้นอัลลอฮ์ไม่มองในวันกิยามะห์ ไม่มองไม่สนใจไม่ช่วยเหลือและไม่ได้เข้าสวรรค์ด้วยแสดงว่าอยู่ในนรกยาวนานไปเลยเพราะนั้นพี่น้องอย่าด่าพ่ออย่าว่าพ่ออย่าเออกับพ่อแม่เด็ดขาด ไม่ชอบอดทน ไม่พอใจก็เฉยๆยิ้มไป อย่างงอนพ่อแม่แล้วไม่คุยกับพ่อแม่ยังไงก็คุยกับพ่อแม่ นั่นคือหน้าที่ของเราหน้าที่ของลูกแล้วพ่อแม่ที่อาธรรมเนี่ย อัลลอฮ์จะเอาเองครับวันกิยามะห์ไม่ต้องห่วงจะบอกงั้นเราก็ไม่ยุติธรรมศาสนาไม่ใช่ไม่ยุติธรรมครับศาสนายุติธรรมพ่อแม่ที่อาธรรมกับลูกวันกิยามะห์โดนครับ ลูก เป็นริสกีที่เราประทานให้ที่เราต้องดูแลต้องปกป้องเขาครับต้องเลี้ยงดูเขาอย่างดีไม่ใช่ไปอาธรรมเขาไปตบไปตีเขาพ่อฉันเมาเหล้าตลอดจะให้ดีกับเขาได้ไงดีในส่วนที่ดี ในส่วนอื่นแต่ส่วนไม่ดีเราก็เตือนเขาครับแต่ตัดขาดไม่ได้เด็ดขาดพ่อกับแม่ของเราดึงเขามาสู่ศาสนาอดทนกับเขาแล้วก็บอกพ่อกินเหล้าไม่ได้นะบาปใหญ่นะพ่ออย่าทำแบบนี้นะถ้าพ่อทำแบบนี้โลกหน้าใครก็ช่วยพ่อไม่ได้ก็ต้องเตือนไป เพราะนั้นคนที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าไม่ได้เข้าสวรรค์หนึ่งก็คือคนที่อกตัญญูต่อพ่อแม่โดนอีกแล้วสองกรณีเลยสองอัลมุดมินุอะลัลคอมรคนที่กินเหล้าเป็นอาจินดื่มเหล้าเป็นอาจินเมาเหล้า เช้าก็เมาเย็นก็เมาวันหยุดก็เมาเสาร์ก็เมาอาทิตย์ก็เมาเผลอไม่ได้ก็เมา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 ตลอด มีครับมุสลิมบางคนผมก็เคยเห็นด้วย กินเหล้าตลอดครับวันหยุดก็ไปกินเหล้าวันหยุดก็ไปกินเหล้าวันหยุดก็ไปกินเหล้าและท้ายที่สุด เขาก็ตายเพราะสุราครับพี่น้อง ตายเพราะสุราครับกินเหล้าจนตายครับพี่น้องซุบฮานัลลอฮ์ ท่านวิสสลามบอกว่าคนที่กินเหล้าโลกหน้าจะไม่ได้กินเหล้าในสวรรค์ ไม่ได้กินเหล้าในสวรรค์หมายว่าถ้าได้เข้าสวรรค์ก็ไม่ได้กิน อันนี้ก็แล้วแต่การอธิบายของอุลามะแต่บางคนบอกว่าอุลามะบางหะดีษบอกว่า คนที่กินเหล้าในดุนยาเนี่ยโลกหน้าจะไปอยู่ในนรก ขั้นต่ำ ที่เป็นศูนย์รวมของน้ำเลือดน้ำหนองของชาวนรกทั้งหมด คือชาวนรกโดนปิ้งโดนย่างโดนลงโทษโดนขว้างโดนสับโดนเผา มีน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกมาเต็มพี่น้องคิดดูมันจะเน่าเหม็นแค่ไหน น้ำเลือดน้ำหนองชาวนรกมันเน่าเหม็นยิ่งกว่าในดุนยาอยู่แล้วมากกว่าน้ำเลือดน้ำหนองในดุนยา เน่าเหม็นทั้งหมดทั้งชาวนรกมารวมอยู่ที่เดียวครับในวาดีในหุบเขาหนึ่ง และคนที่กินเหล้าเนี่ยจะถูกบังคับให้กินไอ้ของเนี่ยแหละ เพราะนั้นเวลาพี่น้องคนไหนจะกินเหล้านะให้นึกเลยว่าแก้วเหล้าที่เรากินก็คือน้ำเลือดน้ำหนองที่จะต้องกินในวันเกียรมาไปตลอดกาลไม่ใช่หนึ่งแก้วต่อหนึ่งแก้วเหล้าหนึ่งแก้วกินน้ำเลือดน้ำหนองไม่รู้กี่พันกี่หมื่นปีครับว่าเรา เพราะนั้นคนประเภทที่สองนี่ไม่ได้เข้าสวรรค์ก็คือคนที่ดื่มเหล้าเป็นอาจินดื่มเหล้าเป็นประจำ อันที่สามอันมันนานูบิมาอัตอ คนที่ลำเลิกบุญคุณ ทวงบุญคุณเวลาให้อะไรก็จะทวงบุญคุณตลอดคนประเภทนี้คือใครคือคนประเภทที่ว่าเวลาให้อะไรใครน่ะคิดอยู่เสมอว่า ไม่ได้ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจครับคิดอยู่เสมอว่าฉันจะต้องได้ตอบแทน คนประเภทนี้คือคนที่แบบว่าฉันทำอะไรมันต้องมีของแลกเปลี่ยนครับเป็นคนตระหนี่ทีเหนียวครับฉันให้ไป1 บาทมันจะต้องมาชดใช้มันจะต้องคืนฉันฉันให้ไป10 บาทมันก็ต้องมาชดใช้อิสลามสอนว่าเราให้เพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ เราให้เพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ไปทวงเช้าทวงเย็นว่าฉันน่ะให้ตังแกฉันน่ะดูแลแกฉันนู่นนี่นั่นไม่ได้ครับ ลำเลิกบุญคุณทวงบุญคุณไม่ได้แต่เราบอกเตือนเขาในบางกรณีได้เป็นครั้งครั้งไปน้อยครั้งน่ะได้เช่นบางทีถ้าการเตือนมีประโยชน์เขาก็บอกอย่าลืมนะคนคนนั้นเขาทำดีกับเธอนะคนคนนั้นเขาช่วยเหลือเธออยู่นะ ได้ครับเล็กๆน้อยๆด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับเพื่อจะเตือนให้เขาลำลึกมาได้ แต่ถ้าไปบอกว่าฉันช่วยเธออย่างนั้นฉันช่วยเธออย่างนี้ฉันช่วยไม่ได้ครับ ตามหลักการก็คือว่าถ้าเขาไม่ดีกับเราคนที่เราช่วยเขามาตลอดถ้าไม่ดีเราก็ออกห่างจากเขาแค่นั้นแหละ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปลำเลิกบุญคุณหรือว่าไปทวงบุญคุณน่ะผลบุญหายหมดเลยครับ พี่น้องให้ไปเดือนละ1,000 2,000เดือนละ1,000 2,000ให้ไปตลอด พอครบ10 ปีก็บอกเฮ้ยแกเนี่ยนะฉันช่วยเหลือมาเท่าไหร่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 เนี่ยมาทำดีแต่ฉันเนี่ยไปทำนั่นหน่อยไปทำนี่หน่อย ไปกวาดบ้านไปตัดหญ้าไปนู่นไปนั่นไปหน่อยฉันน่ะทำดีกับเธอตั้งเยอะตั้งแยะนะอย่าลืม ที่บริจาคมาหายหมดเลยครับอัลลอฮ์ไม่รับเลย เพราะฉะนั้นคนประเภทนี้คือคนที่ไม่ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น3+3ครับพี่น้องครับอันตราย3ประเภทที่ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มองเขาก็คือคนที่อกตัญญูต่อพ่อแม่ คนที่ว่าผู้หญิงทำตัวเหมือนผู้ชายซึ่งก็รวมเหมือน LGBTQ ผู้ชายเป็นผู้หญิงทั้งหมดนั่นแหละนะครับแล้วก็ไดยุสคือคนที่ไม่ยี่หระต่อความชั่วที่เกิดในบ้านปล่อยให้บ้านนั้นเละเทะไปอีก3ประเภทที่ว่าไม่ได้เข้าสวรรค์ก็คือคนอกตัญญูต่อพ่อแม่เช่นเดียวกันและก็คนที่กินเหล้าเป็นอาจินและก็คนที่ลำเลิกบุญคุณอยู่ตลอดเวลาบางหะดีษเนี่ยอาจจะสลับกัน3อย่างนี้ไปอยู่อันแรก3อย่างไปอยู่ที่2แต่ว่าสรุปท้ายสุดก็คือ6ประเภทนี้หรือ5ประเภทนี้เป็นประเภทที่ชั่วร้ายและน่ากลัวมากหวังว่า เรานั้นจะหลีกห่างจากกลุ่มประเภทนี้ครับพี่น้องครับทั้ง5ประเภทนี้หรือว่าทั้ง6กลุ่ม3+3นี้จะต้องไม่ให้เกิดขึ้นกับเรากับเกิดขึ้นในครอบครัวของเราเกิดขึ้นในสังคมของเราในชุมชนของเราถ้ามีเราก็เตือนครับถ้ามีก็บอกครับอย่าปล่อยให้เป็นตามกระแสความชั่ว LGBTQ กินเหล้าเมายาการพนันอะไรทั้งหลายทั้งปวงหรือว่าสิ่งที่อยู่ในตรงนี้การอกตัญญูอย่าปล่อยให้มันเกิดในสังคมเราพยายามเตือนพยายามบอกเท่าที่เรามีความสามารถอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะช่วยเหลือก็จะนำทางพวกเราอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูร الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله คุตบะห์ที่2ฝากพี่น้องนะครับเรื่องของการเรียนนะครับอัลกุรอานนะฮะเรามีการเรียนกุรอานตอนนี้เหมือนเดิมนะฮะมีทุกวันอาทิตย์นะทุกวันอาทิตย์ประมาณ 9 โมงนะครับ ก็เป็นเน้นผู้ใหญ่เนาะเน้นผู้ใหญ่ตอนนี้มีผู้ใหญ่มาเรียนกันหลายคนนะอยากจะเชิญพี่น้องนะคนไหนที่ว่าอ่านกุรอานยังไม่คล่องนะครับอ่านยังไม่ได้ทันนะฮะมาเรียนเลยมีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นไม่ต้องอายนะผู้หลักผู้ใหญ่เขามาเรียนกันหลายคนนะบางคนเคยเป็น นายกบางคนเคยเป็นอะไรหลายอย่างนะครับนายกอบต.บ้างอะไรบ้างเขาก็มากันนะครับเพราะว่า กุรอานเป็นเรื่องสำคัญถ้าเราอ่านไม่ได้โลกหน้าเราลำบากนะครับโลกหน้าเราลำบากเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไหนไม่ต้องอายนะครับใครยังอ่านกุรอานไม่ได้มาเรียนกันนะครับมาเริ่มตั้งแต่แรกมาปูพื้นฐานแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ผมว่าไม่ถึงปีหรอกนะครับเราก็จะอ่านอัลกุรอานกันได้ อินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลามุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอิบรอฮีมวะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลามุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมฟิลอาลามีนอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะอิซซันอิสลามัลมุสลิมีนอัลลอฮุมะอิซซันอิสลามัลมุสลิมีนวะดัมมิรอาดาอะกะอาดาอะดีนยาอัรฮัมัรเราะฮีมีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะอัลอะซีมยัซกุรกุมวัชกุรูฮุอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอะละมุมาตัศนะอู
الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله.